ครับ
ครับพบกับพวกเรานะครับผมกายจริตพงษ์เหลืองรุ่งชัยกุลครับ
และผมเฟิร์สพิชาภพยืนชีวิตครับ
ครับพบกับพวกเราสองคนเช่นเคยครับกับรายการสร้างได้สร้างดีกับสหชัยครับรายการที่จะให้ความรู้และคำแนะนำทุกท่านเกี่ยวกับคอนกรีตผสมเสร็จและวัสดุก่อสร้างต่างๆในวันนี้เราจะมาให้ความรู้เพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับคุณเฟิร์ส
ครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ซึ่งใน อี พี ที่แล้วเราได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการคำนวณคิวคอนกรีตในโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นพื้นเสาหรือคานครับ และใน อี พี นี้เราจะให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงสร้างรูปแบบพิเศษที่หลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยได้พบเจอครับ แต่มีโอกาสได้ใช้งานบ้างครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ
โครงสร้างพื้นสี่เหลี่ยมคางหมูจะมีวิธีคำนวณได้สองแบบนะครับแบบแรกสูตรคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนานคูณหนาครับ โดยตัวอย่างที่เรายกมาจะมีความยาวด้านหนึ่งสิบเมตรอีกด้านหนึ่งแปดเมตรและมีความกว้างห้าเมตรครับหนาสิบเซนติเมตร เมื่อนำมาแทนสูตรคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณกว้างห้าเมตร คูณผลบวกของด้านคู่ขนานในที่นี้คือสิบเมตรบวกแปดเมตรและคูณความหนาสิบเซนติเมตรครับเช่นเคยครับแปลงหน่วยจากเซนเป็นเมตรจะนำสิบมาหาหนึ่งร้อยจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะครับก็จะได้ตัวเลขออกมาคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณห้าคูณสิบแปดและคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรครับคำตอบของข้อนี้ก็จะได้ออกมา สี่จุดห้า คิวครับผม รูปแบบที่สองในการคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูครับเราจะแบ่งออกเป็นสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมแล้วนำมาบวกกัน สูตรสี่เหลี่ยมคือกว้างคูณยาวคูณหนา โดยในตัวอย่างที่ยกมาครับกว้างห้าเมตรยาวแปดเมตรและหนาสิบเซนติเมตรครับ เมื่อนำมาแทนที่สูตรจะได้เป็นกว้างห้าเมตรคูณยาวแปดเมตรคูณหนาสิบเซนติเมตรเช่นเคยครับแปลงหน่วยเซนติเมตรให้เป็นเมตรเพราะฉะนั้นสิบเซนติเมตรจะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรครับเมื่อนำมาแทนที่ในตัวเลขนะครับจะได้เป็นกว้างห้าเมตรคูณยาวแปดเมตรคูณหนา ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรจะได้เท่ากับสี่คิวครับส่วนสูตรสามเหลี่ยมนะครับคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงและคูณหนาครับ โดยในตัวอย่างที่ยกมานะครับจะมีฐานอยู่ที่สองเมตรสูงห้าเมตรและหนาสิบเซนติเมตรครับเมื่อนำมาแทนสูตรนะครับจะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานสองเมตรคูณสูงห้าเมตรและคูณหนาสิบเซนติเมตรครับแปลงหน่วยเช่นเคยครับสิบเซนติเมตรจะได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร เมื่อนำมาแทนที่ตัวเลขนะครับ จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน สอง เมตร คูณสูง ห้า เมตร และคูณหนา ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรครับ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดห้า คิว หรือครึ่งคิวครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อนำของพื้นที่นี้ มาบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็น สี่ คิว บวก ศูนย์จุดห้า คิว หรือเท่ากับ สี่จุดห้า คิว นั่นเองครับ รูปแบบต่อมานะครับผม คือพื้นสี่เหลี่ยม รูปตัว L นะฮะ ข้อนี้เราจะแบ่งออกเป็นสี่เหลี่ยม สองสี่เหลี่ยม แล้วค่อยนำมาบวกกันครับ โดยในสูตรแรกนะครับ เช่นเคยครับ สูตรสี่เหลี่ยมคือกว้างคูณยาวคูณหนา โดยในตัวอย่างที่ยกมานะครับ จะมีความกว้าง สาม เมตร ยาว สิบ เมตร และหนา สิบ เซนติเมตรครับ แปลงหน่วยเช่นเคยครับ สิบ เซนติเมตร จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร เมื่อนำมาแทนที่ตัวเลข จะได้เท่ากับความกว้าง สาม เมตร คูณยาว สิบ เมตร และคูณหนา ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร จะได้เท่ากับ สาม คิว ครับ ในสี่เหลี่ยมที่สองนะครับ แทนสูตรเดิมครับ กว้างคูณยาวคูณหนา ในตัวอย่างที่ยกมานะครับ จะมีความกว้าง สอง เมตร ความยาว สอง เมตร และหนา สิบ เซนติเมตรครับ แปลงหน่วยจากเซนติเมตรให้เป็นเมตรครับ เพราะฉะนั้น สิบ เซนติเมตร จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร เมื่อนำมาแทนที่ตัวเลข จะได้เท่ากับกว้าง สอง เมตร คูณยาว สอง เมตร คูณหนา ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร คำตอบเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ คิว ครับ นำสองสี่เหลี่ยมนี้มาบวกกันครับ ก็จะเป็น สาม บวก ศูนย์จุดสี่ เท่ากับ สามจุดสี่ คิว ครับ เช่นเคยครับ เมื่อมีเศษแนะนำให้ปัดขึ้น ในส่วนของคอนกรีตเนี่ย เราจะแนะนำให้ปัดขึ้นเป็น ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่ง เต็มจำนวนนะครับ ในข้อนี้ก็แนะนำให้เป็น สามจุดห้า คิว หรือ สี่ คิว แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าครับ รูปแบบสุดท้ายครับ รูปแบบเสากลมหรือทรงกระบอกนะครับผม สูตรข้อนี้จะยากนิดหนึ่งนะครับ สูตรข้อนี้คือ พาย d กำลังสอง h ส่วนสี่ครับ พายจะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่งสี่ ครับ d จะแทนเส้นผ่าศูนย์กลางครับ หรือก็คือเส้นผ่าครึ่งวงกลมนะครับผม ส่วน h ก็คือความสูงนั่นเองครับ เมื่อนำมาแทนสูตรนะครับ จะได้เป็น พาย สามจุดหนึ่งสี่ คูณเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบ เซนติเมตร ยกกำลังสอง คูณสูง สาม เมตร หาร สี่ ครับ เช่นเคยครับ แปลงหน่วยเซนติเมตรให้เป็นเมตร เพราะฉะนั้น สามสิบ เซนติเมตร ในข้อนี้จะเท่ากับ ศูนย์จุดสาม เมตรครับ เมื่อนำแทนเป็นตัวเลข จะได้เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ศูนย์จุดสาม ยกกำลังสอง คูณ สาม หารด้วย สี่ ครับ คำตอบของข้อนี้จะเท่ากับ ศูนย์จุดสองหนึ่ง คิว ต่อเสา หนึ่ง ต้นครับผม เช่นเคยครับ ถ้ามีเสา สิบ ต้น ก็คูณ สิบ ครับ และอย่าลืมครับ สุดท้ายเมื่อได้ เป็นจำนวนคิวออกมาแล้ว ปัดเศษให้เป็น ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่ง เต็มจำนวนด้วยนะครับ ครับผมเข้าสู่ช่วงที่สองครับ ซึ่งเพิ่งมีเป็น อี พี แรกเลยนะฮะ ก็คือช่วง คิว แอนด์ เอ นั่นเองครับ
ครับ
หลังจากที่ สอง อี พี ที่ผ่านมาครับ ไม่มีใครถามอะไรเราเลยครับผม ในที่สุดวันนี้ก็มีคนถามเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆถามเข้ามาว่าไงครับคุณเฟิร์ส
คำถามแรกนะครับคำถามแรกคือ คอนกรีตหนึ่งคิวสามารถเทได้กี่ตารางเมตรครับผมคุณกาย
อืมครับ ก็ข้อนี้ไม่ยากนะฮะ โดยปกติเนี่ยคอนกรีตหนึ่งคิวเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมครับ โดยปริมาตรพื้นฐานเนี่ยมันสามารถเทได้หนึ่งลูกบาศก์เมตร ก็คือด้านกว้างหนึ่งเมตร ด้านยาวหนึ่งเมตร และหนาหนึ่งเมตรครับ แต่โดยปกติเราก็ไม่ได้เทหนาหนึ่งเมตรอยู่แล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะอธิบายสั้นๆให้ฟังนะครับว่าหนึ่งคิวถ้าเกิดเทหนาต่างๆกันเนี่ยมันจะได้กี่ตารางเมตรบ้าง ครับผมคอนกรีตหนึ่งคิวนะฮะถ้าเทหนาห้าเซนติเมตรจะเทได้ทั้งหมดยี่สิบตารางเมตรครับ ถ้าเทหนาสิบเซนติเมตรจะเทได้ทั้งหมดสิบตารางเมตรครับ ถ้าเทหนาสิบห้าเซนติเมตรจะเทได้ทั้งหมด หกจุดหก ตารางเมตรครับ และถ้าเทหนายี่สิบเซนติเมตรนะฮะจะเทได้ทั้งหมดห้าตารางเมตรครับ ส่วนใครอยากรู้ว่าถ้ามันหนาน้อยมากกว่านี้ยังไงฮะสามารถกลับไปดูที่ อี พี ที่สองได้เลยครับว่าวิธีคำนวณคอนกรีตเนี่ยเป็นยังไงบ้าง หรือว่าคำนวณยังไงบ้างครับผม
ครับ ต่อไปคำถามที่สองนะครับ คอนกรีตทรงคิ้วและ slender ต่างกันยังไง หลายท่านอาจจะ สับสนในเรื่องของการสั่งคอนกรีตครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงคิ้วหรือทรง slender เนี่ยมันต่างกันยังไงครับคุณกาย
ครับผม อันนี้จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ยากเลยนะฮะ คือมันเป็นหน่วยวัดมาตรฐานของสองประเทศเท่านั้นเองครับ ทรงคิ้วเนี่ยจะเป็นหน่วยวัดมาตรฐานของประเทศอังกฤษ ส่วนทรง slender เนี่ยจะเป็นหน่วยวัดมาตรฐานของประเทศอเมริกาครับผม ที่เขาเรียกเป็นทรงเนี่ยนะฮะ เพราะว่ามันมีผลกับตอนที่ทดสอบกำลังอัดครับคุณเฟิร์ส
ครับ
คือคำว่าคิ้วก็ตรงตัวครับ เวลาเก็บลูกปูนไปทดสอบกำลังอัดเนี่ยจะเก็บเป็นทรงลูกบาศก์ ก็คือขนาด ยาว สิบห้าเซนติเมตร กว้าง สิบห้าเซนติเมตร และหนา สิบห้าเซนติเมตรครับผม ส่วนทรง slender เนี่ย เวลาเก็บก้อนปูนไปทดสอบกำลังอัดเนี่ย มันจะเป็นทรงกระบอก หมายถึงว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมทรงสูงครับ
ครับ
ครับผม เพราะฉะนั้นสองตัวนี้จะมีค่ากำลังอัดที่ไม่เท่ากันครับ เนื่องด้วยตัวคิ้วเนี่ย มันมีพื้นหน้าที่รับแรงกดที่กว้างกว่า มันก็จะสามารถรับกำลังอัดได้มากกว่า ส่วนตัว slender เนี่ยมันมีทรงสูง แต่พื้นที่รับแรงกดเนี่ยมันค่อนข้างน้อยครับ
ครับผม
มันก็จะรับกำลังอัดได้น้อยกว่าครับผม ทีนี้ฮะสองตัวนี้กำลังอัดไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาสั่งต้องดูดีๆเลยนะครับ ว่าหน่วยมันเป็นหน่วยอะไรกันแน่ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ผิดโครงสร้างผิดความเหมาะสมในการทำงานได้ครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับคุณเฟิร์ส
ครับผม
ครับ ถ้าท่านใดยังมีเรื่องสงสัยอะไร หรือยังสงสัยในการคำนวณคอนกรีตแบบไหนนะฮะก็สามารถถามเข้ามาใต้ลิงก์นี้ได้เลยเหมือนเช่นเคยครับ เดี๋ยวผมกับน้องเฟิร์สเนี่ยก็จะไปรวบรวมคำถามมาแล้วก็มาตอบให้ในช่วง คิว แอนด์ เอ เช่นเคยครับผม
ครับ
ก็สำหรับวันนี้นะฮะหวังว่าทุกท่านที่ดูนะครับก็จะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากคลิปนี้บ้างนะครับถ้าทุกท่านรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์แม้เพียงเล็กน้อยนะฮะก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆในการสร้างบ้านใน อี พี ถัดไปครับ สุดท้ายนี้นะฮะย้ำเคยกันอีก เช่นเคยครับผมว่าสหชัยของเราเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายคอนกรีตผสมเสร็จ ซี แพ็ค และวัสดุก่อสร้าง เอส ซี จี ครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยจังหวัดอะไรก็ตามนะครับผมสามารถสั่งซื้อกับทางเราสองคนได้หมดเลยครับก็ติดต่อเข้ามาที่เพจสร้างได้สร้างดีใน Facebook หรือคอนแทคที่จะขึ้นให้ตอนท้ายรายการเหมือนเดิมครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ